ครับผมพี่น้อง สวัสดีครับผมแต่ไม่ห้วยราชครับ มื้อนี้พี่น้อง ไปหาตักน้ำมาไว้กินครับแห้งแล้งครับผมน้ำเบิดครับผมพี่น้อง เดี๋ยวพาพี่น้องไปตักน้ำครับผมนี่ รถเข้ามาแล้วครับ นี่ตะแป๊กจอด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  อึ๊บเดี๋ยวขึ้นก่อนครับผม อึ๊บนี่ ตักน้ำมาไว้ใส่ครับผมน้ำเบิดใส่มันแรงครับผมพี่น้อง มันแห้งมันแรงครับผมเราต้องไปตักน้ำมาไว้ก่อนมันสิเปิดก่อนครับ ไปทางไหนทางนี้ อ๋อทางนี้มีงาน ทางนี้มีงานครับผมต้องง่าย ไปติดตามครับผมพี่น้องติดตามโอ้ยรถเข้า ตุกครับผม ตุกขนน้ำ เดี๋ยวจะพาขึ้นเบื้องข้างบนครับไปฮอดก่อนครับผม ติดตามครับ เทศบาลครับผม เทศบาลตำบลสามแว่งครับ ห้วยราชนี่กำลังก่อสร้างครับผม เฮ็ดสำนักงานไหมครับ <laughs> สำนักงาน ติดตามครับผม เดี๋ยวออกไปตรงหน้าครับผม ออกจากบ้านมาประมาณกิโลหนึ่งครับผม มาตักน้ำครับ ทำบ่ตักไว้เดี๋ยว ช่วงหลังเมษาว่าฝนสิมาครับผมเดี๋ยวสิบ่มีน้ำใส่ครับ ต้องเอาไว้ก่อน เกิดว่าสำรองไว้ก่อนครับผม ช่วงพฤษภาเมษาพฤษภาครับ มันจะแรงจัดครับผมพี่น้อง ไปครับผม ออกมาทางห้วยแล้วครับ นี่ปลาตาลครับผมผมกินปลาครับผมพี่น้อง หน้าครับหน้าปลาตาล ผู้ใดเคยเห็นผมหาปลากันอยู่นี่แหละปลาตาลนี่แหละครับ ทางนี้ก็จะเป็นห้วย พระเจ้า สงวนไว้ถ้าลงปลาครับแต่ปีนี้ เห็นบอกว่า ลงใน บ่อนได้ ประกาศหยุดครับผมโรคโควิดมา เดี๋ยวหลังสงกรานต์จะว่ากันไหมให้โรคโควิดผ่านไปกันครับผม เนี่ยบ่อนี่ ห่วยครับผมพี่น้องเนี่ย <laughs> ติดตามครับผม อันนี้ก็โล่งเห็ดครับผม ผู้ใดเบิ่งคลิปผมจะเห็นนี่คือโล่งเห็ดครับ สุภาพ โอ้ หนทางโล่งพี่น้อง อะไรบ่ล่ะ <laughs> พี่น้อง โอ้ย <laughs> อย่าเลยโค้งนะ บุ้ยครับผม เป็นไงครับ อยู่แบบเฮ็ดเห็ดบ่พอปลูกผักกินเองครับผม พูดน่ะ นี่ครับผม หลังสงกรานต์พี่น้อง ลงป่าครับ ให้โลกโควิดผ่านเดี๋ยวก่อน ป่าหลาย ป่าหลาย โอ้ย ต้นกล้วยครับ อุดมสมบูรณ์ เอาผู้ใดไปตัดกล้วยเพิ่นจังซั่นน่ะ <laughs> ผมบอกงัวกัดกิน บ่แม่นคนเฮ็ดหรอกเนาะ ไปสิ บุ้ย ปลา พี่น้อง ปลาหลายครับผม ปีนี้คันได้ลงเนี่ย มีแต่ตัวใหญ่ๆ ครับผม แม่นบ่ เนี่ย มันหันมันแล่นบ่คุณน่ะ โอ้ สุดยอดเลยครับ ปลาปีนี้ เอา เดี๋ยวให้เขาเจ้าประชุมตกลงกันก่อน ผมสิประกาศให้พี่น้องฮู้ครับ ปลาหลายปีนี้ หลังสงกรานต์ว่ากันครับผม ตอนนี้มาตักน้ำก่อนพี่น้อง ติดตามครับผม เฮ้ย ลงนี่นะพี่น้อง โอ้ย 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 มา พี่น้องกล้าพาผมขี่ลงได้จังใด โอ้ ตกใจเบิด นี่หลายเทื่อแล้วบ่ ขี่ขึ้นนี่หลายเทื่อแล้วบ่ ฮะ บ่ ป๊าด พี่น้องมาหันแม่ กล้าพาผมขี่ลงแต่ครับผม โอ้ คุณน่ะ โอ้ ตกใจเบิดเลย ผมขี่ลงคันห้วยครับผม โอ้ โอ้ นี่ก็ขึ้นเลยนะ โอ้ย พี่น้องเบิ่งเอาครับผม คันนาพาผมขึ้น โอ้ย ตัดเลยนะครับผม โอ้ เอา โอ้ย เอารถเพิ่นแฮงครับผม เดี๋ยวไปเรื่อยๆ ไปเรื่อยๆ พี่น้องขี่ขึ้นเลยนะครับ คันนาพอเป็นหอบนี่แหละครับผม บ่ต้องตัด โอ้ พอมองแล้วครับผม อ๋อ นี่บ่ไป นี่บ่ขาไป บ่ได้ตัดคันนาคือกัน <laughs> พี่น้อง เดี๋ยวผมไปเบิ่งว่าเพิ่น รถเพิ่นแฮงส่ำใดครับ โอ้ ผมหันลง พาผมลงมาแบบอันตรายเลยครับผม จอดครับผม ไป ติดตามครับ ครับผม อุปกรณ์หากินของพ่อใหญ่แปลก พ่อใหญ่แปลกนี่ทุกปีครับเพิ่นสิขาย ตักน้ำให้คนใช้ทุกปีครับผม แล้วเพิ่นรับใช้บริการประชาชนครับ รถเพิ่นแฮงดีครับผม อยู่บ้านเอิ้นตุกๆ ครับ เมื่อเพิ่นอุปกรณ์เพิ่นมีหยังแน่ครับผม ตักน้ำ นี่มีเครื่องสูบน้ำครับผม แล้วก็ถังครับ เบิ่งวิธีการของเพิ่นครับ ง่ายๆ มาผู้เดียว สบายสบาย
บ่ยาก บ่ยาก
บ่ยากเลยครับ ท่อนี่ถิ่มไว้นี่เลย ท่อนั่น <laughs> ท่อนี่ถิ่มไว้นี่เลย สบายสบาย แค่นี้นะพี่น้อง สิติดเครื่องครับ เอาติดจังไดล่ะ ท่อมันน่ะใส่อยู่หั่น
เดี๋ยวดูน้ำมันก่อน
เอามันเบิดแล้วบ่ บ่ มันยังอยู่หั่น เอา สายคืออยู่พุ่นน่ะ เอาฝาปิดคืออยู่ทางโน้น
เดี๋ยวมันยังบ่ออกดอก
บ่ มันจะตานบ่
อีกนานกว่าจะออก
บ่ เนาะ เอา หลีกเพิ่นครับ ผมเสียกสิฟาดเอา <laughs> ลืมเปิดสวิตช์ พี่น้องเอ้ย ครับผม มาข้างบนครับ ใส่ เว้นน้ำมาเลย คือบ่มาล่ะ <laughs> พี่น้อง น้ำบ่มา
จากบ่อยัง
<laughs> เอ้ย ป่านนี้น้ำมันมาอยู่ งานเข้าพี่น้อง
มาแล้ว มาแล้ว
มาแล้ว มาแล้วครับผม ลงมาแล้ว นี่ อุปกรณ์หากินครับ หามากินมาได้ 10 ปีแล้วครับผม รับใช้ประชาชน ตักน้ำให้คนใช้ครับ หน้าแล้ง ถังละเท่าไหร่ก็บอกแยกให้แม่เด้อ ปีดม ประมาณดม ปีรวยครับผม นึกว่าปีดม 2 บาท ปีรวยครับ บ่แม่นปีดมเด้อ ปีดมน่ะ 2 บาท <laughs> แม่นบ่ <laughs> ปีดม 2 บาท อันนี้ปีรวยครับ ปีรวย ครับผม เอา นี่ก็ไหลลงไปแล้วครับ รอให้มันเต็มครับ แล้วก็สิกลับกันครับผม พี่น้อง รอเพิ่นสูบน้ำใส่เต็มครับผม ผมพาพี่น้องมาเบิ่งเพิ่นบางหนึ่งกัน เพิ่นพาผมขี่ขึ้นคันนาครับนี่ คันนาบ่ได้ตัดนะครับผม ขี่ขึ้นเฉยเลยครับผมเบิ่งเอา <laughs> โอ้ยเนาะ อันนี้บ่เท่าไหร่ครับคันนาครับ ปูน คันห้วยครับ พาผมขี่ลงเมื่อกี้นี่ ขี่ลงได้จังไดครับผม นี่ เห็นล่ะ นี่ครับผม พาผมขี่ลงได้จังไดหม่องนี่ เอ้ย สั้นเป็นสั้นแหม เบิ่งเอาครับผม นี่ พี่น้องเบิ่งเอา <laughs> สั้นขนาดครับผม ว่าผมขี่ลงมาเฉยเมื่อกี้นี่เบิ่ง ผมก็คาดแตะบอกคิดว่าสิบ่ลงเนาะครับ เห็นสั้นๆ ผมว่ามีหม่องลงครับผม ขี่ลงมาเฉยเลยว่านี่แหม ปาดทั่ว <laughs> บ่มีหนทางนะครับ <laughs> มันเป็นเริ่มๆหน่อยๆเอง โอ้ กล้าขี่ลงเนาะคนเนาะ พี่น้อง <laughs> โอ้ย อีหยังวะ มันบ่แม่นหนทางนี่นี่ เราขี่มาลง เนี่ย <coughs> พี่น้องสิล้ม โอ้ย เอา เดี๋ยว เฮาสิติดตาม เพิ่นว่าขึ้นทางพุ้นครับ เพิ่นว่าทางพุ้นนี่ขึ้นง่ายกว่าทางนี้ อันหน้าหนักมานี่ ขึ้นทางนี้บ่ได้ดอกเพิ่นว่า อันนี้เพิ่นพาลงมารถเป่ารถบ่หนักครับผม ติดตามครับ ใกล้สิเต็มแล้ว มา พี่น้องครับผม ใกล้สิเต็มแล้วเพิ่นว่าครับ เดี๋ยวรอสักครู่ครับผม รอสักครู่ก็เต็ม เราจะได้เดินทางกลับ เอาไปเท ไปปล่อยใส่ถังครับผมพี่น้อง เพิ่นลงไปแล้ว แสดงว่าใกล้เต็มแล้วครับ มาแล้วครับผม ใส่เต็มแล้วครับผม โอ้ย หนทางขึ้น อันนี้บ่เท่าใดนะครับ กำลังขึ้นนี่ บ่เท่าใด ต่ำๆครับผม แต่ว่าทางหน้าพี่ครับ พี่น้อง พี่ สั้นขนาดครับผม สั้นทีลี่ครับ เบิ่งเอาครับผม สั้นทีลี่ครับ เบิ่งรถพอสิขึ้นครับผม ขึ้น <laughs> พี่น้อง ขึ้นได้บ่ แต่ว่ารถเพิ่นมีเกียร์โทษครับผม เขาเอิ้นเกียร์สโลว์ครับพี่น้อง มีเกียร์สโลว์ซอยครับ ไป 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 ขึ้นได้บ่ ขึ้นได้บ่ เอา ขึ้น เออ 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 พี่น้องเกือบบ่ผิดครับผม จอดหาได้ <laughs> มันสูงครับผม <laughs> โอ้ เกือบขึ้นไม่ได้เนาะ โอ้ แรงหมดพอดี ขึ้นได้พอดีพี่น้อง สูงนะครับพี่น้อง โอ้ ธรรมดาได้อนี่ ขึ้นมานี่ โอ้ ขึ้นได้เสยเลยครับ เอา กลับบ้านครับ เอาไปเทพี่น้อง ว่าไปได้ป่ะนี่ โอ้ย โอ้ เสียดไปหน่อยนึงครับผม <laughs> ทางครับผม ข้ามทาง โอ้ <laughs> น้ำเบิด เอ้ย เอาลงก่อน วับ
ฮะ โอ้
มาฮอดแล้วครับผม มาฮอดก็คือเก่าครับ สูบ ไปถึงฮอดพุ่นก็สูบเข้า บัดนี้ก็สูบออกครับผม
มาฮอดโอ่งแล้ว
ใส่เครื่องตัวเก่านี่แหละ <laughs> พี่น้อง สายยางมันจะไหลลงครับ นี่ ครับผม อึ๊บ เอาขึ้นดับเลย ลงแล้วครับผม นี่ เอา จับเอา ไอ้ซอยคักไหล <laughs> เอา อันนั้นนะ อันนั้นใส่นั่นนะเด้อ พี่น้อง
มันเข้ากัน มานี่ก่อน
เต็มพี่น้อง เต็ม เปลี่ยนครับผม <laughs> เดี๋ยวผมเบิ่งโอ่งก่อน โอ่งไหนใส่ได้แน่ครับ มันคือสิได้หลายแท้ <laughs>
ของเก่ามันมีอยู่นะ
อ๋อ เอา
มันไม่ได้ใช้มันยังแห้ง
<laughs> จะหมดแล้วมั้ง อ่อยๆ แล้ว พี่น้อง ย่างกันบ่จังซี่
ถ้ามีฟองในสายมันก็
อีได้หลายแท้
หลายเลยเนาะ
เปิดล่อเปิดล่อเลย หมดยัง เอามึงว่าจะเปิดเนี่ย เปิดเลยแหละ เอา <laughs> น้ำเก่าก็ยังอยู่หน่อยนึง เอาพี่น้อง เอา เออ ให้เต็ม เออ <laughs> หมดหม่องที่เอา เออ <laughs> เออ หลายโพดพี่น้อง เอามาให้หลายโพด <laughs> พอ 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 เต็มแล้วพอ โอ้ย ได้หลายโพด ได้หลายโพด <laughs> พี่น้อง <laughs> เรียบร้อยครับผมพี่น้อง เดี๋ยวจะหาผ้ามาปิดครับ เอาไว้จะใส่เดือนเมษา พฤษภาเมษานี่ครับผม ป้องกันไว้ครับ ป้องกันไว้ดีกว่าแก้ พี่น้อง หามันบ่มาฝนบ่ตกง่าย บ่มีน้ำใส่ได้ครับผม เอาติดตามครับผม ในห้วยราชศิวะ ศรีแก้ว เออ เอาไป เออ นี่
เหลือแค่นี้
พอตัวปิดคลิป จบคลิปเลยครับ นี่ ตะแปกขายน้ำครับ ขายทุกปี รวย คนนี้รวย มีควายบัก 100 ตัวครับผม <laughs> นาอีก 100 ไร่ เออ เฮ็ดนา 100 ไร่ ควาย 100 ตัว นาแล้งก็ตักน้ำครับผม เอ้า รวยอยู่กับผู้เดียวนี่แหละครับ สวัสดีครับผม